วันนี้เราก็จะมาทำห้องเครื่องนะครับ Do and Don't คืออะไรบ้างทำไมเราต้องใช้แปรงควบคู่กับปืนลมนะควรทำในขณะที่มันร้อนนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ มือเราบาดเจ็บได้นะครับ เรา เช็ดไปถึงแล้วอาจจะต้องใช้แปรงช่วยนะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
เราก็จะมาทำห้องเครื่องนะครับ วิธีทำความสะอาดห้องเครื่องในรายการสปา750 บาท หรือรายการเคลือบแก้วเนี่ยก็จะเป็นรายการที่ทำคล้ายๆกันนะครับ อย่างห้องเครื่องที่มีความสกปรกประมาณนี้ครับ ยังไงก็ต้อง เคลียร์นะครับ ให้ออกได้ประมาณ 80% นะครับ อย่างนี้นะครับ อุปกรณ์นี้ครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี อันดับแรกเลยผ้า2ผืน ผ้าหมาดผืนหนึ่งผ้าแห้งผืนหนึ่งนะครับผม แล้วก็น้ำยาสำหรับห้องเครื่องนะครับ Engine เท่านั้นนะครับ Engine แล้วก็แปรง อันนี้ไว้ปัดฝุ่นนะครับ แปรงอันนี้ไว้เคลือบตามซอกต่างๆนะครับ แล้วก็ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำในการเคลือบชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติก ใหญ่ๆนะครับก็ใช้ฟองน้ำเคลือบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มา อันดับแรกเลยก็จะต้องเป่าฝุ่นก่อนนะ เป่าฝุ่นแล้วก็ใช้แปรงช่วยนะ ใช้แปรงช่วยนะ ทำไมเราต้องใช้แปรงควบคู่กับปืนลมนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางจุดที่ลมไม่สามารถเป่าออกได้ลองดูนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ เป่าออกได้ไหมอ่ะเป่า เห็นไหมมันจะมีคราบฝุ่นเนี่ยหลงเหลืออยู่ เพราะว่าลมมันไม่สามารถเอาฝุ่นที่มันเกาะนานๆออกได้ ต้องใช้แปรงช่วยนะครับ อ่ะแปรง นี่คือเหตุผลที่ว่าเราต้องใช้แปรงช่วยในการเป่าลมห้องเครื่องนะครับ เมื่อเราเป่าฝุ่นได้ระดับหนึ่งแล้วนะก็จะมาใช้ผ้าหมาดนะครับ เราสังเกตว่าห้องเครื่องด้านบนเนี่ยก็จะมีความสกปรกประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ใช้ผ้าหมาดเช็ดออกอย่างนี้ก็ จะมีพวก ยาขัดหรือพวกฝุ่นต่างๆที่มันเกาะนานอย่างเช่นตรงนี้นะเช็ด โอเค
แทงกันครับ
ก็ผ้าแห้งเช็ดตามเพื่อไม่ให้เป็นคราบน้ำนะครับ นี่คือวิธีการเช็ดห้องเครื่องนะครับผ้าหมาดผ้าแห้ง ในโปรแกรมนี้ถ้าเกิดเป็นรายการเคลือบแก้วนะ จะเป็นพวกขี้ไคลตามขอบต่างๆอาจจะต้องใช้สลายคราบฉีดน้ำช่วยหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นรถสีดำก็ไม่ค่อยเห็นมาก เราก็ต้องพยายาม ทำความสะอาดเท่าที่ทำได้นะครับ ตรงไหนที่มือเราเอื้อมถึงนะครับเราก็จะเข้าไปเช็ดให้ลูกค้านะครับไม่ควรทำในขณะที่มันร้อนนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ มือเราบาดเจ็บได้นะครับ ต่อไปเมื่อเรา เช็ดสะอาดแล้วนะครับเราก็จะมาใช้น้ำยาสำหรับห้องเครื่องนะครับ เราก็จะแยกขวดอย่างนี้เลยนะครับขวดที่เป็นสำหรับห้องเครื่องนะ โอเค แปรงที่ใช้ก็ไม่ควรใช้แปรงเดียวกับตอนปัดฝุ่นนะครับมันจะได้ไม่เสียหายเร็ว ในพื้นที่ที่มันเป็นซอกๆอย่างเงี้ยก็ต้องใช้แปรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆก็ใช้ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำก็ใช้ในจุดที่เป็นพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็น กล่องเก็บฟิวส์นะครับ ก็ใช้ฟองน้ำเลยนะครับด้านข้างก็เป็นพื้นที่พลาสติกนะครับ อย่างร่องพวกนี้เรา เช็ดไปถึงแล้วอาจจะต้องใช้แปรงช่วยนะ ใส่พวกนี้แล้วก็เคลือบให้มันดำได้นะครับ บริเวณจุดที่ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีฝุ่นแล้วเราเช็ดไม่หมดก็ ใช้น้ำยาช่วยเลยนะฮะ โอเค นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการดูแลห้องเครื่องวันนี้นะครับ โอเคสำหรับรายการห้องเครื่องครับ Do and Don't คืออะไรบ้าง Do and Don't คือ Do ควรนะครับ ควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เพราะว่า เราจะได้ไม่เสียเวลาเดินไปเดินมาหาของนะครับ 2 เตรียมอุปกรณ์ให้ตรงกับการใช้งาน อย่างเช่น แปรงนะครับ แปรงก็ เตรียมให้ตรงกับการใช้งาน ผ้าก็ควรเป็นผ้าสำหรับห้องเครื่องโดยตรงไม่เอาผ้า ไล่รถหรือผ้าเช็ดกระจกมาใช้นะครับ ก็ทำให้เราแยกผ้าได้อย่างดีนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือพวกน้ำยาไม่ควรเอาน้ำยาซุ้มล้อมาใช้นะครับควรเป็นน้ำยาเฉพาะของห้องเครื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำคือไม่ควร ข้ามขั้นตอนถูกปะ เราสามารถเอาออยล์ลงเลยได้ไหม ไม่ได้ใช่ปะเราต้องทำความสะอาดก่อนอันนี้สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างแรก 2 ฉีดน้ำยาเข้าห้องเครื่องได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้น้ำเข้าไปในตัวรถ หรือละอองน้ำต่างๆ สิ่งที่ทำได้คือฉีดใส่แปรงแล้วก็เข้าไปปัดเท่านั้นนะครับ ไม่ควรทำในขณะที่ ห้องเครื่องร้อนนะ ถ้าห้องเครื่องร้อนเราก็จะบาดเจ็บนะครับ